ถ้าอยากรู้ว่าหิมะเยอะขนาดนี้ต้องแต่งตัวยังไง วันนี้กิกุมิจิเนี่ยเรามีวิธีการแต่งตัวแบบ
ね
คนญี่ปุ่น แต่งน้อยแต่อุ่นมากตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะคะ
はいよ。
และที่สำคัญสามารถที่จะมาหนาวติดลบหิมะเยอะๆแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นใครมีแผนมาเที่ยวญี่ปุ่นฤดูหนาวอย่าลืมแต่งตัวตามพวกเรานะคะ
どうもどうも。
น้องมาโมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
金ゆではいは。
หิมะเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวเป็นที่เรียบร้อย ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นช่วงฤดูหนาวอยากรู้ว่าหิมะเยอะขนาดนี้ต้องแต่งตัวยังไง ไปดูกันเลยดีกว่า
行きましょう。
มาเริ่มจากชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือ
ねえ。
Heattech
ヒーテックベーシックนะครับ
คิดว่าหลายคนจะต้องเคยได้ยินคำว่า Heattech อยู่แล้วแต่จะต้องบอกก่อนว่า
ใช่
Heattech เนี่ยไม่ใช่ว่า
เขียนว่า Heattech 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 อะไรก็จะ Heattech นะทุกคน
จริงๆแล้วเราต้องมาเข้าใจคำว่า Heattech กันก่อน
ใช่ครับ
Heattech คือนวัตกรรมของผ้านั่นเองนะคะผ้านี้เนี่ยเขาจะเหมือนกับกักเก็บความร้อนไว้ในร่างกายแล้วพอร่างกายเราอุ่นปุ๊บเนี่ยร่างกายเราจะถูกผลิตเหงื่อขึ้นมานะคะ
นี่ นี่
แต่ถ้าเป็นผ้าปกติเนี่ยบางทีเหงื่อแบบระบายลมไม่ดี เหงื่อก็จะกลายเป็นน้ำแล้วก็จะหนาว แต่
แล้วก็เย็นนะครับใช่
ถ้าเป็นผ้า Heattech นะคะ เหงื่อของเราเนี่ยแหละเขาจะผันจากเหงื่อของเราเนี่ยกลายมาเป็นความร้อนอีกทีให้กับเสื้อผ้า
สุดยอด
ก็จะถูกกักเก็บความร้อนไว้ในเสื้อผ้าและก็สามารถแห้งเร็วแห้งง่ายนั่นเองนะคะถือว่าเป็นผ้าพิเศษน้ำหนักเบากักเก็บความอุ่นได้เป็นอย่างดี
ใน
แนะนำเลยพูดตรงนี้แบบ no sponsor นะคะ ก็คือของ Uniqlo นะคะ
ใช่
เพราะว่า Uniqlo เป็นต้นกำเนิดการคิดค้น Heattech นะคะ เพราะฉะนั้นราคาไม่แพงน้ำหนักเบาแล้วก็คุณภาพดี ตัวในสุดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่นอกจากเสื้อแล้ว
ให้อยู่
ข้างล่างกางเกงของเรานะคะ ที่ใครจะใส่พวกกางเกงยีนต่างๆเนี่ย ก็จะต้องใส่ Heattech ด้วย แต่ว่า Heattech ก็ไม่ได้มีแบบเดียวอีก หลักๆเนี่ยเขาจะมีประมาณสามแบบนะไม่เจนะ แบบแรกก็คือแบบที่กิ๊กถือนะคะ แบบนี้นี่คือแบบบางที่สุด แบบบางสุดเนี่ยจะไว้ใส่ตอนตั้งแต่ ยี่สิบ องศาไปจนถึง สิบ องศา อธิบายแบบง่ายๆนะ กลมๆนะ
อืม
แล้วก็แบบที่สองอย่างที่มิจิถือนะคะเลเวลสอง
อันนี้เลเวลสองนะครับ
จะใช้ตั้งแต่ สิบ องศาไปจนถึง ศูนย์ องศา
ก็ได้นะครับอืม
ก็ได้นั่นเองนะคะ และพอติดลบไปแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ไประดับแบบพวก super extra อะไรอย่างนี้ไปเลย อันนั้นเนี่ยจะหนากว่านี้ จะเป็นอารมณ์แบบเหมือนใส่เสื้อเลย อันนั้นคือจะแบบจะหนามากนะคะ แต่ว่าทั้งเสื้อทั้งกางเกงจะมีเลเวลทั้งหมด แต่วันนี้เนี่ยเราจะใส่ในความหนาวแบบประมาณไม่เกินศูนย์องศาให้ทุกคนดูนะคะ ไปเดี๋ยวเริ่มจากใส่ทั้งเสื้อและกางเกงก่อนดีกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะทั้งกิ๊กแล้วก็มิจินะคะ
ไอ้ยัง
เราอยู่ในอารมณ์แบบชั้นในที่สุดเลย บอกเลยนะคะว่าเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นฤดูหนาว Heattech เป็นสิ่งที่สำคัญมากคุณผู้ชายก็ต้องใส่นะคะ
เนี่ยสำคัญมากนะครับ
เพราะว่ามันช่วยได้มากๆ
ใช่
คนญี่ปุ่นจะใส่อย่างนี้ คืออันนี้เป็นพื้นข้างใน ต้องบอกก่อนว่าสองชิ้นนี้เนี่ยน้ำหนักเบา
ใน
ยืดได้เห็นไหม ยืดได้ดี ระบายอากาศได้ดีนะคะ และที่สำคัญก็คือแบบว่าใส่สบาย
ใส่สบายมาก
ผ้านิ่มยืดดีนั่นเองนะคะ
ใน
และอย่างที่สองสิ่งที่มีความจำเป็นที่จะต้องมีอย่างที่สองนะคะ
ใช่
นั่นก็คือถุงเท้า แต่ไม่ใช่ถุงเท้าธรรมดานะคะ เพราะว่าจะต้องเป็นถุงเท้า
ฮีเทคอันนี้สำคัญนะครับ
Heattech ถุงเท้า Heattech เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าฝ่าเท้าเราเย็นเมื่อไหร่
นี่
บอกได้เลยว่าต่อให้คุณใส่เสื้อกันหนาวตัวละแสน
นี่
คุณก็ตุยนั่นเองนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ใส่ถุงเท้ามันเป็นที่เรียบร้อย
ไอ้ยอ นี่
นี่คือถุงเท้า Heattech นะคะ
อุ่นมาก
ถุงเท้า Heattech จะเพิ่มความอุ่นให้กับเท้าเรามากๆ จะเก็บกับ
นี่อันนี้สำคัญนะครับ
ความอุ่นไว้มีความสำคัญมากนะคะแล้วก็จะเป็นอย่างต่อไปที่เรียกว่าจะเป็นเหมือน
โย
item option
ออปชั่นนะครับ
สมมุติว่าถ้าเรามาระดับแบบ สิบ องศาถึง ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะแค่แค่เนี้ยข้างในถือว่ารอดแล้วแหละ แต่ถ้าแบบเป็นคนที่แบบขี้หนาวมาก
นี่ หนาวมาก
หรือว่าไปอย่างฮอกไกโด ยามากาตะสถานที่ที่แบบว่ามีหิมะเยอะๆนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องมี option นั่นก็คือไคโลนั่นเองนะคะ
ไข่หล่อ
สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
นี่
อันนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นแปะร้อน แต่จะมีสองแบบนะ มันจะมีแบบแปะเสื้อผ้า
ใช่อันนี้เป็ด
แบบแปะเสื้อผ้าเนี่ยเขาจะมีกาวเหนียวๆอยู่ แล้วก็แบบที่จะใส่ในกระเป๋านะคะ ใน pocket อ่ะ
นี่
อันนั้นจะแบบไม่มีกาวนั่นเองนะคะ
โย
หลายๆคนซื้อแล้วเนี่ยชอบเอามาถือข้างนอก แล้วบอกมันไม่ร้อนเลย วิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะทุกคน เขาไม่ให้ถือข้างนอกค่ะวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะ
นี่
ไอ้ที่แบบที่ใส่กระเป๋าเนี่ย เขาให้ใส่ในกระเป๋าเสื้อ
ในเสื้อ
แล้วความร้อนมันจะอยู่ในนั้น แล้วให้เราเอามือเนี่ยไปอยู่ในเสื้อ
นี่ อุ่นมากจริงๆ
ในกระเป๋า มันถึงจะอุ่น เป็นเพราะว่าถ้าเราไว้ข้างนอกอะความหนาวของข้างนอกอะมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นไอ้แผ่นอุ่นเนี่ยมันสู้ไม่ได้
นี่
เราเลยจะต้องเอาไปไว้ในกระเป๋าเสื้อนั่นเองนะคะ แต่แผ่นแปะก็คือแปะเสื้อให้แปะตรงไหนบ้าง มาหันหลัง จุดที่จะต้องแปะก็คือสำคัญมาก จุดนี้นี่เลย ขอบเสื้อ เรามีขอบเสื้อตรงนี้นะคะ แปะตรงนี้เลย แปะแบบนี้เลยนะคะ
อืม
หนึ่งจุด เพราะว่าถ้าตรงคอเราเนี่ยด้านหลังตรงนี้ของเราอุ่น ร่างกายของเราทั้งหมดทั้งแผ่นหลังอะจะอุ่นทั้งหมดเลย
อุ่นมากนะครับ
และมากกว่านั้นอยากอุ่นมากกว่านี้ใช่ไหม แปะตรงนี้ แปะข้างบนเสร็จปุ๊บ แปะข้างล่าง ตรงสะโพกพอดี ตรงระหว่างแบบเอวตรงสะโพกตรงนี้พอดีนะคะ
ใช่
นี่หนึ่งแผ่น สองแผ่น หลังอุ่น
อุ่น
เอวอุ่น
มาก
บอกเลยว่าอุ่นมากๆนะคะ อันนี้คือแปะแค่อย่างละแผ่น และที่สำคัญอยากอุ่นมากกว่านั้น มีแบบถุงเท้านะคะ
เนี่ยใส่ติดทนเท้า
ใส่ที่ถุงเท้าใส่ยังไง เราใส่ถุงเท้าก่อน แล้วก็เอาแผ่นแปะเนี่ยแปะใต้ถุงเท้า แล้วค่อยใส่รองเท้าลงไป
นี่
เข้าใจป่ะ แบบนี้เนี่ยทุกคนอยากจะบอกเลยว่าไอ้รองเท้าของเราที่อุ่นๆเนี่ย
อืม
ถ้าเจอคิดดูนะเหมือนมีฮีตเตอร์อยู่ในรองเท้าอุ่นมาก
อุ่นมากจริงๆ
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็น option นะคะ แต่คิดว่าถ้าใครใช้แล้วส่วนใหญ่ก็จะติดใจ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่แปะเพราะเดี๋ยวเราจะแต่งตัวไป
ไอ้โย
เดี๋ยวไปชิ้นต่อไปกันต่อ ในเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ Heattech เรียบร้อยแล้ว
ไอ้โย
ต่อไปเราก็ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ
เราจะแนะนำมาให้เป็นนิดนะคะ เนี่ยเป็นผ้าแบบพวกผ้าอะไรต่างๆที่ทุกคนมีนะ อันนี้คือชั้นที่สองแบบนี้
โอ้อุ่นมาก
อุ่นเลย อันนี้คือขนาดแค่สองชั้นก็ถือว่าอุ่นแล้วนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นกางเกงยีน กางเกงวอร์ม กางเกงอะไรของเราก็ได้
อืม กางเกงอะไรก็ได้
ค่อยใส่เป็นตัวที่สองนะคะ
ใน
ตอนนี้นะคะเราใส่มาแล้วสองชิ้นนะคะ มีชิ้นในแล้วก็ชิ้นนอก น้อยไหม
น้อยครับ
มีแค่นี้เอง แล้วแบบมันเหมือนแบบชิลๆสบายๆนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยคิดว่าทุกคนจะต้องแบบโอ้กันอีกเยอะ เดี๋ยวจะเปิดตู้กันเลยทีเดียว
<laughs>
แอนแน
เต้นเต้นเต้น
เวลาอยู่ในประเทศที่ฤดูหนาวนะคะ มีหนาวๆมากๆก็จะแบบมีเลเวลแบบนี้ เวลามาญี่ปุ่นฤดูหนาวอ่ะชอบบอก
ใส่โค้ทใส่โค้ทถูกต้องไหม
ใส่โค้ทก็ใส่ได้ แต่ใช่ว่าจะใส่ได้ตลอด อย่างอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าโค้ทเหมือนกัน อย่างที่หลายๆคนชอบซื้อใส่ แต่โค้ทอันนี้เนี่ยจะใส่แบบเวลาอยู่โตเกียวโอซาก้า แล้วก็อยู่ตั้งแต่ประมาณ สิบห้า องศา
อืม
หรือว่าเที่ยวตุลาพฤศจิกาใส่แบบนี้ได้
ได้นะ
เห็นไหมใส่แบบนี้ได้ เพราะแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีขนอะไรข้างในเลย เป็นผ้าแบบหนาๆนั่นเองนะคะ
อืม
ถ้าโค้ทแบบนี้สามารถใส่ได้ ตุลาพฤศจิกา แต่ว่าถ้ามาเที่ยวธันวาใส่ตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้แล้ว
ね
ธันวาคืออันนี้เนี่ย
ถ้ามาหนาวแล้วนะครับ
บอกเลยว่าเก็บเข้ากุกเลยนะคะเก็บเข้ากุกไปเลย
อืมไม่พอนะครับอืม
ไม่พอนะคะ ธันวาก็จะต้องเป็นโค้ทแบบนี้แทนแหละ นี่โค้ทแบบนี้ที่หลายๆคนคิดว่าน่าที่จะมีด้านในจะเป็นฝ้ายบ้างเป็นนุ่นบ้างที่แบบจะมีขายตามบ้านเรานะคะ ก็จะใส่เป็นแบบนี้ เป็นอารมณ์เหมือนแจ็คเก็ต
ไหม
ใช่ เป็นแจ็คเก็ตนี่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะให้ความอุ่นมากยิ่งขึ้น แต่ต้องบอกก่อนว่าจะต้องเป็นพวกฝ้ายเป็นพวกอะไรต่างๆนะ แต่ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้ก็คือไม่ได้ ถ้าธันวาสักประมาณขนาดนี้ สิบ องศาถึง ห้า องศาอะไรเงี้ย
อืมได้นะครับ
สามารถใส่แบบนี้ได้นะคะ แต่ว่ามกรากุมภาไปฮอกไกโด ไปยามากาตะ ไปเอาโมริ ใส่ได้ไหม
เนี่ยติดลบ
ไม่ได้ แบบนี้ถือว่าไม่พอนั่นเองนะคะ ถ้าเที่ยวญี่ปุ่นมกรากุมภาสิ่งที่จะต้องเป็นก็คือโค้ทต่างๆเนี่ยไม่ต้องซื้อเลยนะ ไม่ต้องซื้อเลย สิ่งที่ต้องซื้อนั่นก็คือดาว
เนี่ยดาวน์แจ็คเก็ตดีกว่า
down jacket นะคะ down jacket เนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละที่จะแบบดูแบบปุยๆหน่อย แต่ทุกคนเวลาซื้อดูดีๆนะ จะต้องเป็นดาวนะคะจำดูคำนี้ไว้ ดาวของจริงก็คือด้านในเนี่ยจะต้องเป็นขนเป็ด จะต้องมีน้ำหนักเบาเบากว่าแจ็คเก็ตนะคะ และจะให้ความอุ่นสูงมากนะคะ อย่างสมมติถ้าไปฮอกไกโดอะไรเงี้ย ต้องใส่ดาวแจ็คเก็ตอะไรเงี้ย เอาไม่อยู่
เนี่ยแนะนำใส่ดาวน์นะครับ
เดี๋ยวจะ ว้าว
ว้าว
อุ่นเลย
อันนี้อุ่นเลยอุ่นมาก
แล้ววิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะทุกคน หลายๆคนใส่อย่างเงี้ย ติดลบยี่สิบก็ไปได้ใช่ป่ะ โห ติดลบสิบก็หนาวแล้ว มันจะไม่หนาวได้ไง วิธีการใช้ที่ถูกต้องก็คือ เธอจะต้องปิดด้วย
ใช่
เข้าใจป่ะ อันนี้คือวิธีการใช้ที่ถูกต้อง การใส่ดาวที่ถูกต้องนะคะทุกคน และอยากจะให้อุ่นจริงๆ เราจะต้องปิดไว้ เป็นเพราะว่าพวกดาวเนี่ยเขาจะมีผ้าที่กันลมจากด้านนอก และเก็บความอุ่นไว้ด้านใน เวลาเราเก็บเข้าไปปุ๊บเนี่ยพวกลมหนาวก็เข้าไม่ได้ ความอุ่นก็อยู่ข้างใน เราถึงจะสามารถใช้ดาวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แต่ถ้าแบบผ้ากันลมอะแต่ลมเข้าตรงเนี้ย เข้าใจปะมันก็เลยหนาวเราก็แบบโอ๊ยทำไมหนาวจังเลยทั้งๆที่เราใส่ดาวเพราะว่าเราไม่ได้ปิดมันนั่นเองนะคะความอุ่นมันก็เลยไม่ได้อยู่ด้านในนั่นเองนี่ดาวนะคะจะต้องเป็นขนเป็ดมีน้ำหนักเบาและที่สำคัญก็คืออาจจะต้องลงทุนเพราะว่าดาวเนี่ยจะมีราคาที่สูงที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าใครมาแบบหลายๆรอบนะแนะนำว่าก็ซื้อดีๆไปเลยก็ได้แต่แบบมันก็ไม่ได้แพงขนาดจะทุกคนจะซื้อไม่ได้นะคะแต่นอกจากดาวแล้วนะคะยังไม่ใส่ตอนนี้ร้อนพอกลับมาสู่นี้เนี่ยสิ่งที่มีความจำเป็นก็คือผ้าพันคอนะคะ
ใช่ นี่ดีมาก
อธิบายง่ายๆทุกคนร่างกายเราจะอุ่นได้ฝ่าเท้าแผ่นหลังคอและก็มือนั่นเองนะคะ
นี่
ใช่มือเราเนี่ยไปอยู่ใน pocket ได้แล้วใช่ป่ะเมื่อกี้มีแล้วแต่คอเนี่ยถ้าคอเราหนาวอะทุกคนเคยป่ะเวลาที่แบบมาเที่ยวญี่ปุ่นฤดูหนาวแล้วแบบปวดไหล่เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเพราะคอเราหนาว
นี่หนาว
เวลาพอคอเราหนาวปุ๊บร่างกายเรามันจะทำอย่างนี้อัตโนมัติเราจะยกไหล่อัตโนมัติ
ใช่
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ก็เลยเหนื่อยนะครับ
จริงๆไม่ใช่เพราะว่ามาฤดูหนาวแล้วเราปวดไหล่เป็นเพราะว่าเราอะยกไหล่
<laughs>
เพราะว่าเราอะหนาวคอเราก็เลยยกอัตโนมัตินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ปวดไหล่อีกต่อไปนั่นก็คือผ้าพันคอแต่ผ้าพันคอใช่ว่าอะไรจะอุ่นนะทุกคนแนะนำว่าจะต้องเป็นผ้าอันนี้อะไรมิจิ
ใช่ นี่ แคชเมียร์
ญี่ปุ่นเรียกว่าคาซิเมียคาซิเมียเนี่ยจะอุ่นมากลมจากข้างนอกก็ไม่เข้าและที่สำคัญอุ่นขนาดที่ว่าสมมติถ้าใครแบบไม่อยากพันผ้าพันคอทุกคนเชื่อไหมว่าคาซิเมียแค่พันอยู่
ก็อุ่นนะครับ
อุ่นเลยนะ
ใช่
บอกเลยนะว่าอุ่นเลยคาซิเมียเนี่ยทั้งเบาและอุ่นมากๆเพราะฉะนั้นเหมาะแก่การลงทุนนะคะคาซิเมียแนะนำว่าซื้อผืนใหญ่แบบนี้นี่เห็นปะซื้อผืนใหญ่แบบนี้จะใช้งานได้เยอะจะคลุมก็ได้จะทำมาเป็นแบบผ้าพันคอก็ได้แล้วเวลาทำผ้าพันคอนะคะมันจะสามารถคลุมได้ทั้งคอนั่นเองทุกคนถ้าใครแบบพันไม่เป็นอะไรเงี้ยพันแบบธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำว่าถ้าคอเราอุ่นทุกอย่างมันจะแบบปลอดภัยและเราเนี่ยบอกได้เลยว่ามาญี่ปุ่นฤดูหนาวก็จะไม่ปวดไหล่อีกต่อไปนะคะนี่เพียงแค่มีผ้าพันคอหลังจากนั้นเราก็ใส่เสื้อเป็นอันเสร็จเรียบร้อยไม่สิรองเท้าล่ะมาเที่ยวญี่ปุ่นฤดูหนาวนะคะที่ใครบอกว่าอยากใส่บูทใส่อะไรเงี้ยสามารถใส่ได้กันเต็ม
อืม สวยนะครับ นี่
steam นะคะไม่ว่าจะเป็นบูทสั้นหรือว่าจะเป็นแบบบูทยาวแบบนี้ก็ได้นี่พวกที่แบบมีขนอะไรต่างๆสามารถ
อันนี้ก็อุ่นนะครับ
ใช้ได้นั่นเองนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าในบูทจะต้องมีถุงเท้า Heattech ก่อนนะคะ
ให้ย
ถ้าเป็นถุงเท้าเตะบอลถุงเท้าที่ใส่กับ sneaker ที่อยู่บ้านเราอะไรเงี้ยไม่รอดนะคะ
นี่
ไม่อุ่นนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ถุงเท้า Heattech แล้วก็ใส่แบบนี้แต่ไม่ได้หมายความว่ารองเท้าคู่เดียวจะเอาอยู่ทั้งหมดญี่ปุ่นฤดูหนาวเนี่ยมันจะมีหนาวแบบมีหิมะ
นี่แนะนำ นี่
กับหนาวไม่มีหิมะถ้าเป็นรองเท้าพวกนี้เนี่ยพื้นปกติคุณจะอุ่นแค่ไหนก็ได้พื้นปกติได้เลยใส่ได้โตเกียวโอซาก้าที่ไหนก็ได้ไม่มีหิมะ
นี่ นี่ ไม่มีปัญหา
ใส่เดินได้เลยแต่ถ้ามีหิมะคู่นี้ใส่ได้ไหมมิจิ
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
เพราะว่าลืม
เพราะว่าลื่นนั่นเองนะคะจะต้องเป็นรองเท้าสำหรับเดินบนหิมะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
นี่ สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือพื้นนั่นเองนะคะ หลายๆยี่ห้อจะไม่เหมือนกัน ถ้าจะให้กิ๊กแนะนำจริงๆก็คือ ถ้าจะไปสมมติว่าไปเที่ยวฮอกไกโด
うん。
จะมาซื้อฮอกไกโดก็ได้
ね。
เพราะว่าพอไปถึงถิ่นปุ๊บ
では。
choice เยอะตัวเลือกเยอะ มีสีมีแบบหลายดีไซน์และที่สำคัญราคาไม่แพงนั่นเองนะคะ
ね。ねคนถูกเขามีเยอะ
แต่ว่าถ้าใครแบบใช้ไม่บ่อยนะคะ แล้วก็มาญี่ปุ่นไปร้านมือสองนะคะ พวกมือสองเนี่ยจะมีเยอะมาก คนญี่ปุ่นบางทีแบบซื้อของปีที่แล้ว แล้วปีนี้ซื้อใหม่เขามาขาย ก็ซื้อเป็นมือสองก็ได้
ね。
ได้ในราคาหลักร้อยและสามารถใช้ได้ได้ของดีราคาถูกก็แนะนำไม่รู้จะไปร้านไหนไปดูรีวิวของกินอยู่ดีได้นะคะ
ให้ยอง
<laughs> เราก็จะมีการแบบ tie-in เบาๆเอาไป
ね
เดี๋ยวเราไปฟอร์มใส่กันทั้งตัวเลยดีกว่า
ให้ยอง
โอเคทุกคน
โอเคทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการแต่งตัวฤดูหนาวนะคะ
หิมะมาก
คิดว่าทุกคนน่าที่จะมีประโยชน์สำหรับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองเอาไปแต่งกันดูคิดว่าจริง
ね
ๆ แล้วมันแต่งไม่ยากเลยเห็นปะแต่ละชิ้นถือว่าน้อยมากๆ
อืม
แต่อุ่นมากนะคะ เพราะว่าเราก็แต่งมาตามที่บอกนั่นเองนะคะ และที่สำคัญสามารถที่จะมาหนาวติดลบหิมะเยอะๆแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นใครมีแผนมาเที่ยวญี่ปุ่นฤดูหนาวอย่าลืมแต่งตัวตามพวกเรานะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หิมะเยอะมาก
อืม หิมะเยอะมาก
อันนี้กลายเป็นรสซูชิไปแล้วนะตอนนี้
<laughs>